Every Day with God Podcast ใช้เวลาประจำวันเพื่อการเติบโตและลงลึกในพระเจ้า ประจำวันพฤหัสบดีที่ สอง ธันวาคม สองพันยี่สิบเอ็ด ซีรีส์ Advent การเดินทางสู่คริสต์มาส วันที่ สอง อัศจรรย์ในวันคริสต์มาส อิสยาห์บทที่ เจ็ด ข้อ สิบสี่ เพราะฉะนั้นองค์เจ้านายจะประทานหมายสำคัญด้วยพระองค์เอง นี่แน่ หญิงสาวคนหนึ่งจะตั้งครรภ์และคลอดบุตรชายคนหนึ่ง และคนจะเรียกนามของเขาว่า อิมมานูเอล หลังจากที่พระเจ้าทรงประทานพระสัญญา ซึ่งเล็งถึงพระผู้ช่วยพระเยซูคริสต์ พระองค์ทรงเริ่มเปิดเผยความจริงบางประการ เกี่ยวกับจอมกษัตริย์ ผู้จะเสด็จมาผ่านมนุษย์บางคนที่พระองค์ใช้ ผ่านผู้เผยพระวจนะต่างๆ ประมาณ หกร้อยแปดสิบ ปี ก่อนที่พระเยซูจะทรงประสูติ พระเจ้าตรัสกับผู้เผยพระวจนะอิสยาห์ว่า พระผู้ช่วยจะเสด็จมาทรงสภาพเป็นมนุษย์ และจะทรงมีมารดาผู้บริสุทธิ์ แค่พระสัญญาข้อนี้ข้อเดียว ก็นับว่าเป็นเรื่องอัศจรรย์ยิ่งนัก แต่นี่เป็นเพียงพระสัญญาหนึ่งข้อ จากทั้งหมด หนึ่งร้อยแปด ข้อ ที่ได้รับการทำให้สำเร็จ ผ่านการประสูติและชีวิตของพระเยซู ลูกาบทที่ สอง ข้อ สิบถึงสิบเอ็ด ทูตสวรรค์องค์นั้นกล่าวกับเขาทั้งหลายว่า อย่ากลัวเลย เพราะเรานำข่าวดีมายังพวกท่าน เป็นความยินดีอย่างยิ่งที่จะมาถึงคนทั้งหลาย เพราะว่าในวันนี้พระผู้ช่วยให้รอดของพวกท่าน คือพระคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้ามาประสูติที่เมืองของดาวิด ในปี สองพันห้าร้อยหนึ่ง ปีเตอร์สโตเนอร์ นักคณิตศาสตร์ และดาราศาสตร์ชื่อดัง ได้ศึกษาและคำนวณ โอกาสที่คำพยากรณ์เกี่ยวกับพระเมสสิยาทั้งหมดจะเกิดขึ้นจริง สโตเนอร์สรุปได้ว่า ความน่าจะเป็นของการที่คำพยากรณ์ แปด ข้อ จาก หนึ่งร้อยแปด ข้อจะเป็นจริงนั้น มีเพียงหนึ่งในหนึ่งล้านล้านล้าน นั่นหมายความว่าการที่พระสัญญาทั้งหนึ่งร้อยแปดข้อจะเป็นจริงนั้น จึงเป็นความอัศจรรย์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเกินกว่าที่ใครจะจินตนาการได้เสียอีก อิสยาห์บทที่เก้าข้อหก ด้วยมีเด็กคนหนึ่งเกิดมาเพื่อเรา มีบุตรชายคนหนึ่งประทานมาให้เรา และการปกครองจะอยู่บนบ่าของท่าน และเขาจะขนานนามของท่านว่า ที่ปรึกษามหัศจรรย์ พระเจ้าผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์ พระบิดานิรันดร์ และองค์สันติราช เมื่อเราเฉลิมฉลองในเทศกาลที่แสนสำคัญนี้ ลองให้ความคิดของเราจดจ่ออยู่กับความอัศจรรย์แห่งพระสัญญาของวันคริสต์มาส ว่าความรักและความอัศจรรย์ของพระเจ้านั้นยิ่งใหญ่กว่าตรรกะและเหตุผลใดๆ พระเจ้าทรงรักเรา และทรงควบคุมทุกสิ่ง ทรงจัดวางทุกเหตุการณ์ และทรงร้อยเรียงเรื่องราวแห่งความรักนี้เพื่อเรา และนั่นเพื่อนำไปสู่การตอบสนองของเรา ที่มีต่อความอัศจรรย์แห่งวันคริสต์มาส คือการนมัสการพระเจ้า ด้วยใจขอบพระคุณและความยำเกรง พระวจนะบอกเราว่า ไม่มีสิ่งใดเลยที่ยากสำหรับพระเจ้า และตรรกะของโลกคือเครื่องพิสูจน์ว่าแผนการของพระองค์นั้นยิ่งใหญ่เกินความเข้าใจ พระองค์คือพระเจ้าผู้ทรงสมควรแก่การสรรเสริญอย่างแท้จริง เยเรมีย์บทที่สามสิบสองข้อยี่สิบเจ็ด นี่แน่เราคือยาเวห์พระเจ้าของมนุษย์และสัตว์ทั้งสิ้น มีสิ่งใดที่ยากเกินสำหรับเราหรือ สิ่งที่เราต้องใคร่ครวญในวันนี้ มีเหตุการณ์ใดบ้างในชีวิตที่เราได้มีประสบการณ์ในความอัศจรรย์ของพระเจ้า ที่ทำให้เราพบว่าไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้สำหรับพระองค์ ให้เราอธิษฐานด้วยกัน พระบิดาที่รัก เราขอบคุณที่พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าแห่งความอัศจรรย์ เราขอสรรเสริญพระองค์และขอบคุณที่ทรงร้อยเรียงเรื่องราวมากมาย ก่อนที่พระเยซูจะลงมาประสูติบนโลกนี้ เราขอสรรเสริญพระเจ้าผู้ทรงยิ่งใหญ่ ทรงมีฤทธานุภาพอันไม่จำกัด และสรรเสริญในพระปัญญาอันล้ำเลิศของพระองค์ เราขอบคุณสำหรับอัศจรรย์ในการมาของพระบุตรองค์เดียวของพระองค์ ขอให้ในช่วงคริสต์มาสนี้ เราได้จับจ้องสายตาของเรา ที่ความยิ่งใหญ่ของพระองค์ ได้จับจ้องในความอัศจรรย์ของพระองค์ พระเจ้าของเรา อธิษฐานในพระนามพระเยซู เอเมน